สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Invicta นะครับ คลิปนี้เราจะมาล่า Daimyo หรือว่าหอยยักษ์ ส่ง guild card ให้
การลิดโอเคได้มาละ
Daimyo ชื่อเต็มมันว่าอะไรสักอย่าง
โอ้ยเชียร์ละลืมครับ
Go เฮ้ย ดักก่อน น่าจะอยู่แมป5การวัตถุเดา
ครับ อะไรไม่รู้รู้แค่ด้านนี้มอนเยอะมาก
จบปิงเล่นทำไมครับ
สนุกดีครับ
พูดครับธรรมดาไม่ได้
<laughs> เจอยังเจอละ ไม่ใช่
กินดูเลยแล้วกัน อยู่3ว่ะ
อยู่แมปสเล็กเลย ไปทางนี้น่าจะไวกว่า
ยอมทนหนาว
ไม่ไวกว่าแล้วล่ะ ชิบหายละกูมาผิดทาง ทางนี้แมวเต็มไปหมดเลย เห็นทางแม่งสั้นๆแมวเต็มไปหมดเลย
ไปเมื่อกี้เหมือน มันจะย้ายไป7เสียง รีบแดกน้ำเย็นทำไม เฮ้ยใช่ด้วย เอาปลาว่าว
ปาดแม่ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หน้าตามึงอุบาทมากมึงรู้ตัวปะ
ไอ้เหี้ยยิงไม่ถึงระยะนี้
มันทำอะไรอ่ะ มันน่ากลัวมากเลยอ่ะ
มุดละมุดละ
นั่น
ลองปลาเล่นดิไม่ได้อ๋อต้องปลาตอนแม่งมุดทรายแน่เลย
โอ้
ปลาฟรีไป
เออตก เบาเลยเว้ย เพราะไม่ติดขี้
ปลาตบมึงน่ารักจัง อยู่ใกล้ๆกันหน่อยได้มั้ย ยิงลำบาก
ทำไมมันกากจังวะ
ต้องรอมันโกรธก่อน จะได้รู้ว่ามันกากจริงเปล่า
ก็จริง แค่เห็นกระดูกข้างหลังมันก็รู้สึกน่ากลัวแล้วอะ
มันแค่ไปหาหอยหน้านี้มา หน้าหอยหน้าเหมือนไดบอสเลยเดียบอส มูดอีกแล้ว ลองปลาโซนิกให้มันขึ้นมาเท่ๆดิ กระเด็น
ปิวเลย มึงชนกูเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโดนหน้าขวิด เป็นไงล่ะ ดูถูกมันไปหน่อย
มันทำอะไรอะทำอะไรน้ำลายในปากมันอะ
มันโกรธไง กูขอเฮ้ยเฮีย
นั่นคือท่าโกรธเหรอ
มันวิ่งอย่างไวเลยเดี๋ยวเดี๋ยว
จริง
ขอกินเลือดหน่อย เอาแล้วครับท่านี้ตัวใครตัวมันละวิ่งละวิ่ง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  วิ่ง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  เฮ้ยเยี่ยมันจะพุ่งหาใครวะ มัน
กูกระโดดไม่หยุดแล้วเนี่ย อ่ะ
<laughs> โอเค
มาโผล่สกลางแมปเลย ยิงอัดมา
น้ำลายฟูมปากเหรอยิงอัดปากเอ้าเออ
อุ้ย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 เออ
โอ้ยไอ้พวกเฮียนี่
มันไปหาเฮแมนแล้ว
เคยหลบได้แบบดิจิตอล แล้วมันก็จะไปหามอส สลับกันไป เฮ้ยรำคาญพวกเฮียนี่วะ ไอ้ห่าไอ้ เอาละ
กูเก็บปืนเตรียมวิ่ง
เฮ้ ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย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 
โอ้ยรำคาญไอ้พวกนี้เว้ย อือหือ โอ้ยมันก็ขวิดจังเลย
บอสยืนเอ๋อแล้วในเคแมน
มอสเห็นไอ้พวกตัวกินหญ้าไว้
เห็น
สัตว์ดูมันเลยดูมันดูมันลุมขวิดกู
มันดำดินอีกแล
ตัวใครตั้วมัน
ว
อู้
อุ้ย
ไปฮิวก่อนละครับไปฮิวก่อนละครับ
มึงมีย้ายจุดพุ่งด้วยเหรอ
เออ
มันเดินหนีแล้วอ่ะ
เอ้ยพ่นน้ำด้วยว่ะ
จะจับหรือจะฆ่าครับ
ฆ่าดิไม่มีที่จับ อุ้ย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  อุ้ยเฮียสัตว์ตกใจ
โอ้โอ้เออ ไม่ได้แดกยาขวิดแล้วนี่
เอ้ย โดนท่านี้อีกแล้ว แล้วไอ้พวกเฮียนี่ก็ตามไล่คุยกูอีกแล้ว กูไปทำเฮียอะไรให้พวกมึง
ดำดินอีกแล้วเหรอ ไปโผล่ตรงกลางแมปเว้ย
อยู่ห่างๆจากไอ้พวกนี้ไว้ดีกว่า แม่งไล่ขวิดจังเลย เย็นเอ๋อ
มึงดำดินอีกแล้วล่ะ
ย้ายแมปฮะ
จากสิบ
มันจะขวิดถึงบนนี้ปะวะ
ไม่น่าจะ
เออ มึงจะปีนขึ้นมาได้ปะวะ
ดูจากสภาพน่าจะได้วะ
เอาอีกละ <laughs> ขึ้นมาเด้ ขึ้นมา ขึ้นไม่ได้นี่ยิงฟรี ยิงมันเข้าไป ยิงมันเข้าไป
ทำอะไรไม่ได้ด้วย
ยิงมันเข้าไป
พ่นน้ำก็ไม่ได้
ยิงมันเข้าไป easy จริงๆ easy เปลี่ยนเป็นสายฟ้าแล้วเว้ย เฮ้ยมัน easy อย่างงี้ มึงย้ำแบบนี้ตั้งนานก็จบแล้ว
แดงทั้งตัวเลยวะ
Easy จริงๆ ตาย
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
เคยเรียกว่ายิงโคตรรัว ยิงรัวเฮ้ยมีแมวด้วยว่ะ
อ๋อแบบนี้ไงที่เขาโดนอ่ะ
แต่คงจะไม่โดนขโมยใช่ไหมพอจบเกมแล้วอ่ะ
ไม่น่าเหลือ
ไม่โดนไม่โดนแค่กระเด็น
เอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วอ๋อมันไม่โดน damage ไงก็เลยไม่โดน
easy ว่ะ
ได้เวลาล้างแค้นแมวแล้วล่ะจบเกมแล้วแม่งขโมยของไปแล้วกูต้องล้างแค้น
ขอยิงด้วยคน โอ้ย ใจเย็นใจเย็นนี่เฮียเอง <laughs> เฮียเอง
ข้างหลังเยแมนเขาเห็นอยู่ตัวหนึ่งแหละ
เอ้ยดับของว่ะ จบ quest พอดี มาเรามาดูกันว่าจะได้ของเยอะแค่ไหนนะครับ
เรามาดูกันกับความ easy นะครับไล่อีกรอบแม่งยังทันเลย
ถ้าแม่งมาแบบนี้นะสบายแฮ
ใช่
โหยแม่ง
ของโคตรน้อย
ของแม่งเทพว่ะ
สีแดงเทือกเลย
โอเคครับขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ